ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ในตอนนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพระนางภาษามาวดีตอนโคศกต่อไป เมื่อตอนก่อนนี้ผมก็มายั้งไว้ตอนที่โคศกจะถูกใช้ไปให้นายสมิงฆ่า ขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ว่าเมื่อท่านเศรษฐีต้องการให้ นายช่างหม้อฆ่าโคศก แต่กลายเป็นลูกชายของท่านต้องถูกฆ่าแทน ความช้ำใจมันเกิดขึ้นอย่างหนัก ไม่อยากจะมองหน้าโคศกลูกรักที่แสนเกลียด ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าท่านรักแต่ใจที่เกลียดแสนเกลียด รวมความว่าต้องก็หาอุบายใหม่ต้องฆ่าเจ้าเด็กคนนี้ให้ได้ ก็คิดขึ้นมันได้ว่าเรามีบ้านสวยสำหรับเก็บสวยอยู่ร้อยร้อยบ้าน คือว่าตามธรรมดาเศรษฐีนี่พระราชาจะต้องตั้ง คนที่มีทรัพย์ตั้งแต่สี่สิบโกฏขึ้นไปท่านตั้งให้เป็นอนุเศรษฐี คนที่มีทรัพย์ตั้งแต่แปดสิบโกฏขึ้นไปให้ตั้งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐี การตั้งตำแหน่งเศรษฐีเขาจะต้องมีบ้านสวยมีข้าทาสหญิงชายช้างม้าวัวควายให้ และก็มีฉัตรสามชั้นประจำตำแหน่ง และก็เศรษฐีได้รับการแต่งตั้งนั้นแล้วก็จะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับขุนนางผู้ใหญ่คือเสนาบดี เป็นอันว่าท่านเศรษฐีคนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งอนุเศรษฐี เพราะตอนที่ท่านตาย ยังไม่ถึงนะ ตอนที่ท่านตายจริงๆท่านเหลือเงินสี่สิบโกฏ แต่ว่าในตอนนั้นจะมีถึงแปดสิบโกฏหรือเปล่าไม่ทราบตอนแรกท่านไม่ได้บอก ท่านเรียกเศรษฐีเฉยๆไม่เรียกมหาเศรษฐีก็คงอยู่ในเกณฑ์อนุเศรษฐี ท่านเศรษฐีคิดว่าเราจะต้องให้นายเสมียนพลเก็บสวยจัดการฆ่าเจ้าหนี้เสียให้ได้ จึงได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งในรูปเดียวกัน ว่าเจ้าเด็กคนนี้มันเป็นลูกชายของเราแต่เป็นลูกชายที่เลวที่สุดไม่คิดฆ่าฉันอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเจ้าเด็กคนถือจดหมายนี้มาถึง เจ้าจงจัดการฆ่าแล้วก็ทิ้งมันในหลุมส้วม หมกไว้ในหลุมส้วมเลย แล้วก็ห่อชายผ้าให้โคศกเดินทางต่อไปงั้นเรียกโคศกมาว่าพ่อลูกรัก บ้านส่วยที่ของพ่อมีอยู่ในตำบลโน้นมันไกลหน่อย เจ้าจงนำจดหมายนี้ไปให้คนเก็บส่วย ได้รอให้เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อให้เรียบร้อยแล้วนำข่าวมาบอกพ่อ โฆษกก็บอกว่าคุณพ่อขอรับ ตำบลที่จะไปมันไกล ผมก็ไม่มีเสบียงเดินทางเลยจะไม่ต้องอาหารไปกินตามทางบ้างเพราะต้องค้างคืน ท่านเศรษฐีก็บอกว่าไม่ต้องเอาไปหรอกลูก คือว่าพ่อเนี่ยมีเพื่อนเป็นเศรษฐีอยู่ระหว่างกลางทางในบ้านในทางที่จะผ่านไปนี่มีบ้านเศรษฐีอยู่หลังหนึ่งเป็นเพื่อนกัน เจ้าจงไปแวะรับทานอาหารที่นั่น หลังจากนั้นก็เดินทางไปบ้านส่วย ไปหานายเสมียนที่เก็บส่วย รวมความแล้วโฆษกก็เลยไม่มีอาหารไปกิน ก็เดินทางไปถึงบ้านเศรษฐีนั้นไปก็ถามเขาถึงตำบลนั้นก็ถามว่าบ้านท่านเศรษฐีอยู่ที่ไหน เมื่อเขาแจ้งแล้วก็เข้าไปในบ้านนั้น ไปพบภรรยาของท่านเศรษฐี ภรรยาท่านเศรษฐีได้ถามว่าเธอเป็นใครมาธุระอะไร โฆษกก็บอกว่าผมเป็นลูกของเศรษฐีในเมืองครับบอกชื่อพ่อ แต่ว่าบาลีก็ไม่บอกว่าพ่อชื่ออะไรเหมือนกัน ผมก็เลยบอกพวกคุณไม่ได้ว่าเศรษฐีคนนี้ชื่ออะไร คือพ่อเลี้ยงของโฆษกเนี่ยผมก็จำไม่ได้เขาไม่ว่าไม่ได้เขียนไว้ แต่ขืนเดามันก็จะเก่งเกินไป <coughs> พอปัญญาของท่านเศรษฐีทราบ เห็นหน้าโฆษกเข้าก็เกิดความรักใคร่กับลูก มีความรู้สึกว่าเหมือนกับโฆษกนี่เป็นลูก แต่ความจริงท่านมีลูกสาวนะวันนี้ วันนี้มีลูกสาวแล้วก็สวยซะด้วย อายุสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน ทางนี้ก็เพราะว่าท่านเขียนว่าสิบห้าแล้วก็ขีดสิบหก คือว่าเกินสิบห้านิดยังไม่ทันถึงสิบหก ยังไม่เต็มสิบหก เรียกว่ากำลังสาวเริ่มน่ารักกำลังจะงามขึ้นตามลำดับ เรียกว่าภรรยาของท่านเศรษฐีคงไม่คิดอะไรมาก คิดแต่เพียงว่าเด็กคนนี้น่ารักจริงๆแล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับเสมอกับเราเป็นลูกของเศรษฐีเหมือนกันในเมือง ซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อบ้าน จึงได้จัดแจงให้พัก เวลานั้นก็เป็นเวลาที่พอดี ที่ลูกสาวของเศรษฐีบ้านนั้นตามธรรมดาเศรษฐีเขาต้องปลูกบ้านเจ็ดชั้น ถ้ามีลูกสาวก็อยู่ชั้นที่เจ็ดเก็บไว้อย่างดีที่สุด เรียกว่ายุงไม่ให้กินลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟัง เก็บวัตถุพอเก็บได้ถ้าเก็บใจคนนั้นไม่เก็บไม่ได้ เก็บใจคนเก็บไม่ได้ใจคนมีคำสั่งสั่งมาอะไรขาเดินมานั้นสั่งมาอะไรมือจับมานั้นสั่งมาอะไรปากพูดมานั้น ดีไม่ดีต่างแต่ใจสั่งให้ตามองตาก็มองอีก สใจสั่งให้หูฟังหูก็ฟังอีก ก็รวมความว่าเก็บได้แต่กาย แต่กายก็เก็บจริงๆไม่ได้เหมือนกัน เป็นนั้นว่าในเวลานั้นเป็นเวลาพอดี ที่ลูกสาวของเศรษฐีที่อยู่บนบ้านชั้นที่เจ็ด มีธุระคือว่าเขาให้หญิงรับใช้ไว้คนหนึ่ง คือว่าหญิงคนไหนที่ชอบใจรับใช้คล่องตัวเธอชอบเขาให้ไว้ประจำเธอก็กำลังจะสั่ง ให้หญิงคนใช้นั้นไปซื้อของที่ตลาด หญิงผู้รับใช้ลงมาจากข้างบน เมื่อลงมาแล้วก็เป็นการพอดีที่แม่ของเธอแล้วบอกเมียของท่านมาท่านเศรษฐี กำลังจะใช้ให้จัดการห้องให้แก่โฆษก ถ้าหาคนที่คล่องไม่ได้แม่หญิงคนนี้มาก็เป็นการพอดีจริงๆยังเรียกแม่พ่อแม่หญิงรับใช้ลูกลูกสาวให้จัดห้องให้โฆษก ให้ปูที่นอนให้ปูตังปูเตียงปูอาสนะจัดให้เรียบร้อยเอาน้ำมันมาทาเท้าให้จัดอาหารให้เสร็จ แล้วก็บอกโฆษกเดินมาเหนื่อยอ่อน เมื่อกินอาหารเสร็จได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีก็นอนหลับ หญิงรับใช้คนนั้นก็ไปตลาดตามคำสั่งของเจ้านาย ได้ของตามที่เจ้านายต้องการแล้วก็เดินกลับมา พอกลับมาขึ้นไปข้างบนเจ้านายคอยนานเกินไปเพราะตลาดมันไม่ไกล ว่านานผิดปกติไม่ควรจะกลับมาถึงนานแล้วก็ดุหาว่าเธอทะเลถลาย เธอก็รายงานว่าพระแม่เจ้า ฉันไม่ได้ถลายไปไหนการที่ลงไปคราวนั้นน่ะ ลงไปแล้วแทนที่ไปตลาด พระแม่เจ้าของพ่อแม่ หมายความแม่แม่ของนาย สั่งให้จัดการห้อง ตั้งเตียง ปูที่นอน หมอนมุ้งเสร็จให้ทาเท้าด้วยน้ำมันจัดอาหารมาเลี้ยง มีชายหนุ่มคนหนึ่งมีนามว่าโคศก เป็นลูกของเศรษฐีในเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกับที่บ้านนี้ เดินทางมาพอดีนายผู้ใหญ่ใช้ก็จำต้องทำเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้ไปตลาดมันก็นานไปหน่อยเจ้าค่ะ ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ตามตำราโบราณว่าเนื้อคู่หนังคู่อยู่ ก็ทราบแล้วทนอยู่ไม่ไหว กำลังใจของหญิงสาวซึ่งเป็นลูกเศรษฐีบ้านนี้ ตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นภรรยาเดิมของโคศกสมัยที่เป็นโกตุหริกะ ในสมัยนั้นเมื่อโกตุหริกะตายจากความเป็นคน แล้วท่านเศรษฐีได้มอบข้าวสารให้เธอหนึ่งลิตร เธอจึงได้จัดการหุงต้มถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า และอยู่เป็นผู้รับใช้ท่านเศรษฐีในในโคอันเศรษฐีบ้านนั้น ต่อมาก็ได้มีโอกาสปฏิบัติพระเจ้าพุทธเจ้าบ้างไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างตามสมควร อาศัยบุญอย่างนี้เมื่อเธอตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก หลังจากนั้นลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มาเกิดเป็นลูกของอนุเศรษฐีบ้านนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอาศัยที่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเยื่อใยแห่งความรักมันก็เกิดขึ้น เป็นว่าพอยินชื่อคำว่าโคศกเท่านั้นแหละ ความรักทะลุหนังเข้าไปยันกระดูกเกิดเสียวใจขึ้นมาทีความรักเกิดขึ้นมา ความรักนะมันรักจริงๆนะทั้งๆที่ไม่เห็นชื่อความรักมันดึงตับเข้าไปถึงในใจ ทนไม่ไหวทุรนทุรายทนไม่ไหวต้องการจะไปเห็นโคศกที่โคโคศกหนุ่มชายหนุ่ม พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไอ้ความรักที่มีเกิดด้วยเหตุสองประการหนึ่งปุพเพสันนิวาส คนที่เคยเป็นสามีภรรยากันมาในชาติก่อน เพียงแค่ได้ยินชื่อกันเท่านั้นทนไม่ไหว สองการเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ไม่เคยเป็นสามีภรรยากันมาในการก่อนแต่ชาติใหม่นี้มึงสงเคราะห์กูกูสงเคราะห์มึง ยื่นโยนกันไปยื่นโยนกันมาต่างคนต่างช่วยกันเห็นอกเห็นใจรักได้แต่งงานกันได้ ท่านบอกว่าเหมือนต้นดอกบัวกับเปลือกตมที่อาศัยกันฉันนั้น รวมความว่าลูกสาวเศรษฐีคนนี้เป็นภรรยาเก่าเขามาก่อนความรักก็แน่นขึ้นมาในใจ เลยคิดสงสัยอยากจะไปดูหน้า ก็ทราบข่าวว่าเวลานั้นโคศกกำลังหลับ ก็จึงย่องย่องแอบลงไปไม่ไม่ให้มารดาเห็น บอกแล้วไหมล่ะ ว่ากักอะไรก็กักได้กักวัตถุกักได้กักคนนี่ไม่สำเร็จ อย่ากักอย่ากันคนที่ไม่สำเร็จ เป็นอันว่าเธอลงไปเข้าไปในห้อง ก็ไปมองดูโฆษก แค่นึกถึงได้ยินชื่อก็รักเธอย่ำแย่แล้ว เห็นตัวเข้าก็เกิดความรักหนักขึ้นเพราะอาศัยบุญเก่า เนี่ยคนที่เป็นสามีภรรยากันต้องพลัดแบบนี้เพราะกำลังบุญไม่เสมอกันโฆษกทิ้งลูกเธอสงสารลูก โฆษกก็นึกถึงสุนัขเป็นลูกสุนัขเธอนึกถึงพระปัจเจกพระเจ้าตายแล้วเป็นเทวดา แล้วโฆษกก็ถือในฐานะในฐานะที่มีความรักในพระปัจเจกพระเจ้าเห่าหอนป้องกันอันตรายก็ไปเป็นเทวดา อีตอนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านาเจกกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็รวมความว่าเธอเข้าเข้าไปในห้อง เห็นโฆษกใจก็หวาดหวิวตามสภาพของสตรีที่มีความรัก แต่เรื่องกำลังใจของสตรีที่มีความรักเขาจะมีความรู้สึกยังไงอาตมาไม่ทราบ เดาไม่ได้ไม่อยากจะบรรยายเรื่องนี้เป็นว่ารักหนักแน่นขึ้นมาก็แล้วกัน มองไปมองมาเห็นเห็นผ้าขมวดชายผ้าอยู่ห่อหนังสือ พ่อนั่นก็หลับยิ่งแก้ดูแก้ดูแล้วก็นำมาในห้องปิดห้องปิดประตูหน้าต่างหมดอ่านจดหมาย พออ่านเสร็จก็ตกใจ ว่าแม่พ่อนี่โง่จริงๆทำไมเอาถือจดหมายฆ่าตัวเองมาได้อันตรายมาก อีตอนนี้ไม่ใช่ฤาษีแปลงสารนะสิ กลายเป็นสาวแปลงสารไปแล้ว ลูกสาวเศรษฐีแปลงสารเสร็จ ทำยังไงถึงก็เขียนใหม่ ขึ้นต้นวันนายเสมียน โฆษกนี่เป็นลูกชายหัวปีคนที่รักของฉัน ฉันมีความประสงค์อยากให้โฆษกลูกของฉันจัดการแต่งงานกับลูกสาวของอนุเศรษฐีซึ่งเป็นเพื่อนกันในชนบท เป็นทางที่ผ่านมาที่นี่ ฉะนั้นหากว่าเมื่อโฆษกลูกชายของฉันมาที่นี่ เธอจงจัดการปลูกเรือนหอสมัยก่อนเขาต้องมีเรือนหอ จัดการหาไม้มาปลูกเรือนหอบอกบุญขมัยแจ้งกับบรรดาชาวบ้านหนึ่งร้อยหลังที่เป็นข้าบดี ข้าบดีนี่มีทรัพย์ต่ำกว่าแปดสิบต่ำกว่าสี่สิบโกฏก็รวยมาก แจ้งข่าวกับบรรดาข้าบดีทั้งหลายว่าลูกชายฉันคนนี้ฉันรักมากต้องการให้แต่งงาน กับลูกสาวของท่านอนุเศรษฐีเธอจึงจัดการปลูกเรือนหอให้ดีในท่ามกลางระหว่างบ้าน และจัดเวรจัดยามรักษาไว้อย่าให้ใครเข้าไปรบกวนอย่าให้ใครทำอันตรายอันตรายเป็นอันขาด เมื่อจัดการแต่งงานเรียบร้อยแล้วเมื่อไรให้ส่งข่าวให้เราทราบ เราจะให้รางวัลกับเจ้าเป็นกรณีพิเศษคราวนี้รางวัลหนักมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะลูกชายของเราเป็นลูกชายคนเดียว ลูกชายคนรองที่สองลงมาก็ตายแล้วเราเหลือลูกชายที่รักคนเดียวเท่านั้นช่วยจัดการให้ด้วย ไอ้ฉันจะไปจัดการเองมันก็อยู่ไกลเธออยู่ใกล้ช่วยจัดการให้ตามความประสงค์ แล้วก็ลงชื่อท่านเศรษฐี ชื่ออะไรก็ไม่ทราบ เมื่อวันนางเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวแปลงสารเสร็จ ก็นำไปห่อไว้ตามเดิม ด้วยโคศกแล้วเธอก็ขึ้นชั้นบนแปลว่าโคศกไม่ได้ยนโฉมของนางเลย ไม่รู้ว่าเธอสวยหรือไม่สวยรู้แล้วเปล่าก็ไม่ทราบว่าลูกสาวบ้านนั้นเขามีลูกสาวอาจจะไม่ทราบก็ได้ เมื่อตื่นขึ้นแล้วในวันรุ่งขึ้นรับทานอาหารเสร็จ ก็ลาพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ลาลูกสาวบ้านเพราะเธออยู่ชั้นบน แต่ลูกสาวบ้านใจอาจจะมีการดิ้นรนอยากไม่คิดอยากจะให้หนุ่มไปก็ได้ แต่ก็ลังใจก็มีความหมายว่าคราวนี้เราได้แต่งงานกันแน่ เธอก็ถือจดหมายไปถึงนายเสมียน นายเสมียนอ่านหนังสือแล้วก็ดีใจว่าท่านมหาเศรษฐีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ ต้องการให้เราเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายลูกชาย จัดการปลูกเรือนหอและแต่งงานให้ จึงนำจดหมายไปประกาศให้บรรดาบ้านคหบดีทั้งหลายทราบ ว่านี่ท่านมหาเศรษฐีไว้วางใจเราถึงขนาดนี้ ท่านเป็นพ่อเองสิกลับไม่จัดการ ให้เราจัดการแต่งงานลูกสาวแทนความใหญ่โตเป็นแบบนี้ จึงได้เกณฑ์กันหาไม้มาปลูกบ้านให้ให้โคศกอยู่ ความจริงบ้านลูกเศรษฐีเนี่ยมันเล็กไม่ได้มันต้องใหญ่ มีอาคารบ้านเหลืองเป็นเรือนเป็นที่อาศัย อาคารเป็นที่พักของคนรับใช้อาคารสำหรับรับแขกมีครัวมีคลังมันต้องพร้อมสรรพ แต่ว่าคนทั้งหมดก็มีความจงรักภักดีกับท่านเศรษฐี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายสำคัญ ที่ยกย่องพวกเขาให้เป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยเต็มใจช่วย เมื่อทำงานเสร็จจัดปลูกบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดคนระวังระวังรักษาโคศก นั่นก็หมายความตั้งยามตามไฟก็เลยใครจะเข้าใครจะออกไม่ได้จำเป็นจะต้อง ได้รับอนุญาตก่อนต้องระวังลูกชายของนายนี่ ถ้าตายไปแล้วถูกคนทำร้ายก็มันก็จะยุ่ง ก็รวมความว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการไปขอลูกสาวของเศรษฐีที่ผ่านมา ทางบ้านนั้นเขามีลูกสาวแต่ว่าขาดลูกชายแล้วขาดลูกเขย แต่ว่าถ้าอีกทั้งนี้ก็เพราะลูกสาวมีความต้องการอยู่แล้วเพราะมันคู่กันเดิม การขัดข้องในการแต่งงานมันก็ไม่มี พอไปขอเขาเขาก็ตกลงทันทีเพราะเศรษฐีเป็นเพื่อนกัน ฐานะเป็นเพื่อนกันเนี่ยให้ซะเลยดีกว่านั้นเมื่อลูกสาวพอใจ ถ้าขืนไม่ให้ ดีไม่ดีที่เหาะไปตามแบบวิบากคนทันมันจะยุ่งใหญ่จะขายหน้าชาวบ้าน รวมความไม่การแต่งงานเสร็จ เขาก็นำลูกสาวมาไว้ที่บ้านของโฆสกที่บ้านสวยร้อยหลัง หลังจากนั้นแล้วภรรยาที่รัก ว่าเป็นภรรยาชาติก่อนแล้วก็มาเป็นภรรยาชาตินี้รู้เรื่องราวดี ว่าพ่อต้องการจะฆ่าสามี จึงได้สั่งนายเสมียนว่าแล้วก็สั่งยาม ว่าถ้าบุคคลผู้ใด จะมาหาท่านเศรษฐีก็ลูกชายท่านเศรษฐีแล้วไซจงอย่าเพิ่งให้เข้าไปพบก่อนให้มาพบฉันก่อน เพราะฉันอยู่ในตำแหน่งเลขานุกรณี จะปฏิบัติหน้าที่ตามสมควรจะให้พบท่านโฆษกเมื่อไรเป็นหน้าที่ของฉัน แต่ว่าทุกคนที่มาเนี่ยจงอย่า เรียกว่าจงอย่าให้เข้าพบก่อนให้พบฉันทุกคน รวมความวันหน้ามนเธอสั่งเรียบร้อยเป็นการป้องกันสามี เพราะคิดว่ายังไงก็ดีท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาใจร้าย ที่ตั้งใจจะฆ่าสามีของเธอตายเมื่อทราบว่ายังไม่ตายเขาจะต้องหาคนมาฆ่าให้ได้เธอจะป้องกันไว้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เอากันแค่ป้องกันตั้งรั้วรอบขอบชิดคนสนิทคือเลขานุกรณีได้แก่ปัญญา มีหน้าที่ในการป้องกันสามีความจริงสตรีนี่ฉลาดมาก ใครเขาว่าผู้หญิงโง่ไม่จริงเวลานี้ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีเยอะแยะเป็นประธานาธิบดีมีหรือไม่ก็ไม่ทราบ เธอก็เป็นได้ทุกอย่างเพื่อความสามารถ ยิ่งในการปฏิบัติธรรมบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงกับผู้ชายถ้ามาด้วยกัน ก็มีอยู่รายเดียวเท่านั้นที่ผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายได้ก่อน นอกนั้นถ้ามาด้วยกันนะผู้หญิงเอาไปกินก่อนเราจะเห็นความสามารถของผู้หญิงว่าพิเศษวิโสขนาดไหน ความฉลาดการตัดสินใจของเธอก็แน่นอน อันนี้พูดอย่างนี้ไม่ได้เอาใจผู้หญิงนะความจริงเป็นอย่างนั้น <coughs> แล้วก็ต้องมาหยุดกันแค่นี้ก่อนเพราะเวลาเหลือสามนาที ตอนนี้ก็มานั่งคุยกัน ว่าบุญญกรรมที่ทำกันไว้ร่วมกัน การแต่งงานบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคไม่ได้ทรงตำหนิ เคยพบคนบางคนพูดถึงคนที่เขาไปเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อกลับมาแต่งงานก็มานินทากันว่าแม้มันไปเจริญวิปัสสนา ทำท่าเหมือนจะไปนิพพานดันกลับมาแต่งงานเสียได้การตัดสิน ความหมายอย่างนี้ผิดในบรรดาญาโยมพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคไม่เคยตำหนิติเตียนใครในเรื่องการแต่งงาน และก็ไม่เคยห้ามสาวกของท่านที่เป็นฆราวาสแต่งงานเลย อย่างนางวิสาแต่งงานท่านก็ไปในงาน ที่หลายคนที่แต่งงานท่านก็ไปในงานเขานิมนต์เพื่อความมงคลท่านก็ไป แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังมาแล้วเรื่องราวมันน่าเศร้าใจ คนที่คิดประทุษร้ายกันอย่างนี้เราก็มีอาตมาเองก็มีเวลานี้ที่พูดนี่ก็มี อาการอย่างเดียวกันกับท่านโฆษกท่านอาตมานะ ท่านทั้งหลายมีความจงรักภักดีกันเยอะๆแต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดประหารประหารอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องน่าแปลก อาตมาก็ไม่เคยทำร้ายกับใครมุ่งหวังแต่ทำดี ถ้าจะกล่าวกลับไปทีอาจจะมีกรรมอย่างโฆษกก็ได้อย่าไปโกรธเขาเลย ก็รวมความในเมื่อโลกนี้มันเป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดมาในโลกนี้อีกกี่ชาติมันจะหาความสุขนั้นไม่มีอีกแล้ว แม้แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีความสุขว่ากันตามชาวโลกนะ มีคนเขาด่ามีคนเขานินทามีคนเขากลั่นแกล้งเสมอ แต่ว่าใจของพระพุทธเจ้าไม่ทุกข์เพราะท่านเป็นจอมอรหันต์ หรือว่าดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ไม่ทุกข์ ยังสำหรับพวกเรามันยังสุขไม่จริงและได้กำลังใจ ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัท เราพยายามแสวงหาความสุขในการปฏิบัติเข้าขอบเขตของพระนิพพาน ยังไปนิพพานไม่ได้ก็เข้าขอบเขตไว้ก่อนคือยึดยึดอารมณ์ต้น ทำลายสังโยชน์สามรายการต้นเสียก่อนคือหนึ่งสกายทิฏฐิ ทำลายด้วยความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตาย ยังไงไงก็ตายแน่สองวิจิกิจฉา นี่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาในด้านความดีของท่าน สีศีลสามศีลปตปรามาสรักษาศีลให้เคร่งครัดอย่าบกพร่องในศีล พระเณรต้องเป็นศีลของท่าน สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนั้นศีลห้าใช้ได้ และกำลังใจของเราหวังไว้เสมอ ใครจะหาว่าบ้าบ้าบมบมก็ช่างเถอะเราบ้าเพื่อแสวงหาความสุข คิดไว้เสมอว่ามนุษย์โลกไม่เป็นสุขมีแต่ความทุกข์ เทวโลกกับพรหมโลกมีสุขชั่วคราวไม่มีความหมายหมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมาใหม่ คิดว่าถ้าร่างกายของเรามันตายคราวนี้ เราจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่เกิดเป็นเทวดาเราจะไม่เกิดเป็นพรหม จุดที่เรานิยมจริงๆคือนิพพาน ให้กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนี้แล้วทำได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าถ้าตายจากความเป็นคน การจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีอีกต่อไป บาปกรรมทั้งหลายที่ทำไว้ไม่มีโอกาสให้ผล มีอย่างเดียวคือกำลังใจของตนมุ่งเดินใกล้เข้าไปสู่พระนิพพานดีไม่ดีอาจจะถึงนิพพานในชาตินี้ สัญญาณบอกผลเวลาหมดแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี